จงมองปัญหาเหมือนเม็ดทราย ถึงมันจะมากมาย แต่ก็เล็กนิดเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ คนหัวหมอมาแล้ว มาพบมาเจอกับผมได้นะครับ คุยง่ายๆ สบายๆ สไตล์ทนายเอ และที่สำคัญอย่าลืมช่องเครือข่ายของพวกเราทุกๆคนนะครับ เครือข่ายมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเชฟยันยายเนตรขุนเดชสงวนพคพลเมโกจาแย้ม ชายพนมต้ามาแล้ว ชาติชายอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทุกๆช่องเลยนะครับ รับรองมีข่าวสารดีๆ มาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนอย่างแน่นอน เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เมื่อวานนี้ทนายตั้มได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยจากเดิมที่ทนายตั้มได้ลงพื้นที่เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ได้เดินทางมาถึงบ้านลุงพลพร้อมคณะผู้ติดตามเพื่อตรวจสอบสถานที่ และต่อมาวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ทนายตั้มและเจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปตรวจสำรวจที่ภูเหล็กไฟที่เกิดเหตุที่พบร่างน้องชมพู่และเพื่อตรวจสอบสถานที่ต่างๆ เพื่อจะใช้ในการประกอบคดี และต่อมาวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ทนายตั้มตกลงรับเป็นทนายความให้ลุงพล แต่ได้ดำเนินการเฉพาะในคดีน้องชมพู่เท่านั้น และล่าสุด และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาช่วงค่ำทนายตั้มหรือทนายษิทราเบี้ยบังเกิด ได้ให้สัมภาษณ์ข่าวช่องข่าวสดออนไลน์ เกี่ยวกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่า ทำไมเพิ่งมาปรากฏในช่วงนี้ เหตุใด เพิ่ง ออกมาแถลงข่าว เกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ทั้งที่ได้จัดเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุและเป็นระยะเวลามากว่าหนึ่งปีแล้ว ซึ่งตั้งเป็นข้อสงสัยทนายตั้ม ได้ให้ความเห็นว่าไม่มีความหนักใจในคดีนี้ หากจะมีการดำเนินการใดๆกับลุงพลในทางคดี และทนายตั้มพร้อมที่จะดำเนินการและช่วยเหลือลุงพลอย่างที่สุด ทนายตั้มได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า มันเป็นคดีที่น่าสงสัยเหลือเกิน แต่พูดถึงมันก็เป็นที่น่าสงสัยเช่นกันนะครับ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ผบ.ตร.ได้มีการแถลงข่าวออกมาว่าจะมีคำตอบให้แก่สังคมเป็นลักษณะที่น่าพอใจต่อสังคม แต่ยังไม่รู้ว่าจะออกในทิศทางอย่างใด หรือว่าจะมีการจับลักษณะออกหมายจับบุคคลใดหรือไม่ หรือว่าจะปิดสำนวนส่งพนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้อง หรือว่ากรณีไม่พบตัวผู้กระทำความผิด อันนี้ก็ยังไม่เป็นการชัดเจน แต่ผมเองก็มีความสงสัยเช่นกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เนี่ยทำไมมีหลักฐานตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่มีการแถลงลักษณะ การดำเนินการอย่างชัดเจนกว่านี้หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือสอดแทรกสอดไส้เข้ามาหรือไม่อันนี้ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะมีหลักฐานเด็ดหรือหลักฐานชิ้นสำคัญเพื่อจะดำเนินคดีกับบุคคลสำคัญด้วยหรือไม่จึงไม่เป็นการเอิกกระเริกที่จะแจ้งข่าวหรือว่าบอกออกมาแก่ประชาชนรอแถลงครั้งเดียวเลยอันนี้น่าลุ้นยิ่งนัก ไม่แพ้หวยงวดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับเครือข่ายของเรามาแล้วทุกๆท่านโดยเฉพาะผมเองคนหัวหมอสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ